กองหลังที่เล่นมิดฟิลด์ได้นิดหน่อย โอ้โห เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ หรือ TAA ของพวกเราครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เกิดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 1998 โอ้โห ปีนี้ก็ 25 ปีแล้ว ก็ยังอายุไม่เยอะ เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวอังกฤษครับ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาให้กับลิเวอร์พูลทีมเดียวนะจ๊ะ และทีมชาติอังกฤษ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือเทรนต์ จอห์น อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โอ้โห สูง 5 ฟุต 9 นิ้ว เอ้ย 9 นิ้วเลยเหรอ สโมสรปัจจุบันลิเวอร์พูล เบอร์เสื้อ 66 อยู่ตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2024 โอ้โห หวานเจี๊ยบไปเลยว่ะ สโมสรเยาวชนนะ อยู่ตั้งแต่ 2004 ถึง 2016 และขึ้นมาชุดใหญ่ตั้งแต่ 2016 เป็นต้นมาจนถึง 2024 8 ปีแล้วจ้ะ ที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ขึ้นชุดใหญ่มา ขึ้นชุดใหญ่ลิเวอร์พูลมาครับ เขาก็ลงเล่นทั้งหมด 196 นัด 196 นัดเนี่ยเป็นในพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ แล้วก็ทำประตูได้ไป 12 ประตู โอ้โห ส่วนทีมชาติอังกฤษนั้น ยังจะยิงลูกโทษได้ลูกหนึ่งไง ที่ยิงใครนะ ตอนนั้นในยูโร ยิงเสร็จดีใจกันทั้งทีมเลยจ้ะ เกียรติประวัติก็ไม่มีอะไรมากมายครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2019 ถึง 2020 ครับ FA ครับ ปี 2021 ถึง 2022 EFL ครับ หรือคาราบาวครับ นั่นแหละ ปี 2021 ถึง 2022 FA Community Shield ครับ ปี 2022 ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ปี 2018 ถึง 2019 ครับ แล้วก็เป็นรองแชมป์ 2 ปี มีปี 17/18 และ 21/22 ยูฟ่าซูเปอร์คัพครับ ปี 2019 และฟุตบอลชิงแชมป์โลก แล้วก็ได้แชมป์ครับ เมื่อปี 2019 เรียกว่าได้มาหมดทุกแชมป์ในสโมสร ในสโมสรในโลกนี้มีอะไรเทรนต์คว้ามาหมดแล้วครับ อายุแค่ 25 ปี แต่คว้าแชมป์มาอย่างหวานเจี๊ยบ เจ้าพ่อแอสซิสต์ เทรนต์จ่ายบอลยังไงให้ขึ้นแท่นกองหลังทำแอสซิสต์สูงสุดในพรีเมียร์ลีก สูงสุดในพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ คือเป็นกองหลังที่ส่งบอลให้เพื่อนทำประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โอ้โห เกมรับเขาอาจจะไม่ดี แต่เกมรุกหายห่วงจ้ะ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เด็กท้องถิ่นที่เติบโตมาจากศูนย์เยาวชนฝึกสอนของลิเวอร์พูล จนก้าวขึ้นมาเป็นรองกัปตันทีม เรื่องราวเส้นทางในฐานะนักเตะของเทรนต์นั้น กลายเป็นแรงบันดาลใจของนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่กำลังเติบโตขึ้นมา แม้จะอยู่ในฐานะไอคอนของทีมก็ไม่วายตกเป็นเป้าโจมตี โดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกมรับที่แฟนบอลหลายคนมองว่าเทรนต์ไม่ดีพอ ที่จะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา พูดกันไปว่าเฮ้ย น้องคอนเนอร์แบรดลีย์เล่นดีกว่าหรืออะไรประมาณนั้น แต่เจอร์เกนคล็อปก็ไม่เคยสนใจครับ เสียงวิจารณ์เหล่านั้นเทรนต์ยังคงเป็นตัวหลักในขุมกำลังของเจอร์เกนคล็อปและชดเชยด้วยการเล่นเกมรุกแทน การวางบอลที่แม่นยำของเทรนต์กลายเป็นอาวุธหลักของลิเวอร์พูลในการทำลายแนวรับของคู่แข่งจนในวัย 25 ปีเทรนต์ขึ้นแท่นกองหลังที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ภูมิใจอ่ะพูดจริงๆเลยเป็นกองหลังแท้ๆแต่แอสซิสต์ได้มากอ่ะได้มากกว่ากองหลังทุกคนในพรีเมียร์ลีกอ่ะของแมนซิตี้แชมป์4สมัยติดยังทำไม่ได้นะจ๊ะ แต่เกมรับก็ต้องทำใจหน่อยก็ขึ้นไปซะสูงขนาดนั้น เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์เนอร์เติบโตมากับการเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับและประสบการณ์ในตำแหน่งนั้นช่วยเขาสร้างชื่อให้กับลิเวอร์พูลฟูลแบ็กที่เล่นเกมรุกได้นิดหน่อยไม่ได้นิดหน่อยเลยจ้ะเล่นดีซะด้วยเขาสามารถจ่ายบอลยาวและสร้างโอกาสให้กับทีมได้มากมายด้วยการประสานงานทางฝั่งขวาร่วมกับมิดฟิลด์และโมฮัมเหม็ดซาร่าปีนี้ของอาร์เนอร์มิดฟิลด์ทางฝั่งขวาเล่นวนกันไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยกันไปหมดไม่เป็นไรจ้ะเล่นให้เข้ากับทุกคนและเราก็จะเจ๋งเอง คุณภาพที่ลิเวอร์พูลได้จากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คือความแม่นยำและเทคนิคในการจ่ายบอลการผ่านบอลยาวเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนจากเกมรับให้เป็นเกมรุกได้ให้ลิเวอร์พูลได้เล่นเกมสวนกลับอย่างรวดเร็วและยังสามารถทำลาย pressing ของคู่แข่งได้ในบัดดลด้วยเทคนิคและความแม่นยำในการผ่านบอลของเขานั้นทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของคล็อปในการเลือกเล่นเป็นผู้เล่นลูกตั้งเตะหรือลูกฟรีคิกทั้งการเปิดลูกฟรีคิกยิงฟรีคิกและเปิดมุม ทางฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะได้เปิดบ่อยจากความสามารถของเทรนต์ทำให้การเล่นลูกตั้งเตะเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญของลิเวอร์พูลที่ใช้ทะลวงตะข่ายคู่แข่งเทรนต์ให้ลงเล่นในลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในปี 2016/17 ในฐานะเด็กดาวรุ่งที่ถูกผลักดันขึ้นมาจากอะคาเดมี่ก่อนจะได้รับความไว้วางใจจากคล็อปและระเบิดฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาล 2018 และ 2019 ทำแอสซิสต์ไปถึง 12 ครั้ง ฤดูกาลถัดมาทำได้อีก 13 แอสซิสต์และ 10 แอสซิสต์ในฤดูกาลอีกที่ถัดไปครับโอ้โหแอสซิสต์ยับเยินกล่าวง่ายๆก็คือเทรนต์เป็นผู้เล่นที่คอยสร้างสรรค์เกมรุกคนสำคัญในแผน 4-3-3 ของคล็อปแน่นอนว่าเขายังอยู่ในตำแหน่งแบ็คขวาในตอนนี้ที่ต้องเล่นเกมรับแต่เกม ตอนเป็นเกมรุกเขาเล่นเป็นปีกขวาจากนั้นเขาจะกลายเป็นเบอร์ 8 หรือเบอร์ 6 หรือ playmaker ก็แล้วแต่จังหวะเกมกันต่อไปครับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวถึงบทบาทของเทรนต์ แน่นอนว่าความฉลาดในการเล่นเกมรุกของเขาคงไม่มีใครตั้งคำถามเรื่องนี้แล้วครับ เพราะการจ่ายบอลของเขาก็รู้ดีกันอยู่ว่าจ่ายแม่นยำแต่อย่างไรก็ตามการวิพากษ์วิจารณ์นั้นยังคงเกิดขึ้น กับเทรนต์อยู่ตลอดเวลา เพราะการเล่นเกมรับของเขาครับ ที่มักโดนคู่แข่งเผาเสียทรงไปเลย โดกูนี่ เผาเทรนต์ไปหลายรอบนะวันที่เจอแมนซิตี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่โดกูเนี่ยถึงเผาเทรนต์ไปได้จ่ายบอลก็ยังไม่ดีจ้ะยังสู้เทรนต์ไม่ได้ แต่เรื่องความเร็วสู้เขาไม่ได้วะเฮ้ยมองว่าเล่นเกมรับได้ห่วย แต่ทำไมหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัยอย่างเจอร์เกนคล็อป ต้องการให้เขาเล่นตำแหน่งกองหลัง เพราะจริงๆแล้วเทรนต์มีพลังในการ pressing ที่เจอร์เกนคล็อปต้องการครับ ด้วยความคล่องตัวเขาสามารถวิ่งขึ้นลงทางริมเส้นของสนามได้อย่างรวดเร็ว เพื่อชะลอการเล่นเกมรุกของฝ่ายตรงข้าม เขาใช้วิธีหันหลังให้กับประตูครับ เพื่อปิดพื้นที่ในการจ่ายบอลหรือพยายามพาบอลเข้าพื้นที่อันตราย และรอให้มิดฟิลด์หรือเซนเตอร์แบ็กเข้ามาซ้อนพื้นที่นะ สรุปง่ายๆคือเทรนต์ไม่ใช่ผู้เล่นตำแหน่งฟูลแบ็กที่เก่งกาจในการดวล1ต่อ1นะจ๊ะ กับแนวรุกของคู่แข่ง เราจึงมักได้เห็นภาพเทรนต์โดนหลอกหลังหัก น่าเกลียดหลายรอบ ฉะนั้นการวางแท็กติกจึงต้องมีผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์และเซนเตอร์แบ็กคอยซ้อนพื้นที่ ส่วนสิ่งที่ชดเชยคือพลังงานในการ pressing และประสิทธิภาพในการวางบอล เพราะการสาดบอลออกจากเท้าเพียงครั้งเดียวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เปลี่ยนจากรับมาเป็นเกมรุกได้ครับ และช่วยสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถึงจะต้องเป็นตัวจริงในชุดของเจอร์เกนคล็อปและอาร์เนอร์สล็อตเพราะว่าบอลสไตล์ของทั้งสองคนนี้คล้ายๆคลึงกัน คือเขาต้องการการบอลยาวการวางบอลยาวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากรับๆอยู่ก็เปลี่ยนเป็นรุกได้ทันทีในบัดดล นี่แหละครับ สิ่งที่ คล็อปและอาร์เนอร์เนี่ยต้องการจากเทรนต์ก็คือการวางบอลที่แม่นยำ และก็ เพียงหนึ่งครั้งเดียว เพียงครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ครับ สมมุติเขาวางบอลสัก 5 ครั้งหนึ่งครั้งเข้าเป้า และเป็นประตูมันก็คุ้มค่าและได้ผลครับ นี่แหละครับ กองหลังสารพัดประโยชน์กองหลังยุคใหม่ที่ทีมเราจะขาดไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ